มันแตกเด้
แตกอยู่แล้วแนว
สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สวนข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะ มื้อนี้รอบบ่ายค่ะ พี่น้องค่ะ รอบบ่ายนะคะ พี่น้องคะ แดดเป็นแดด พี่น้องเมืองที่ละพูน นอพี่น้องนอลำต้นป๊าด ใหญ่แห้งค่ะ นะคะกำลังขุด นะคะ พี่น้องคะกำลังขุด สงสัยจะได้ส่งมื้ออื่นเช้าค่ะ พี่น้องคะเพราะว่าอากาศ ฝนเริ่มจะมานะคะมื้อนี้รอบบ่ายคือสิส่งบ่ทันค่ะ เพราะว่ามาขุดรอบบ่ายนะคะ สวนข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียพี่น้องค่ะ เหลือหลายพี่น้องแนมไปผลสุดสายตาเลยค่ะ มาด้านหลังแน่นพี่น้องมีรถเบนซ์มารับคาพร้อมได้นั่น จอดอยู่
รถส่วนตัวสวนข่าเลย
ยังเหลือหลายนะคะ พี่น้องคะสำหรับสวนข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียค่ะ หนึ่งกล่องมี 22 หลุมปลูกค่ะ ในราคา 1,000 บาทนะคะ ในราคา 1,000 บาทค่ะ พี่น้องคะเบิ่งที่ละฝุ่น ตอนซ่อนบอพี่น้องล่ำ ซ้ำเนี่ยโปมือฝุ่น โอ้ย
สูง3 เมตร
สูง 3 เมตรค่ะ พี่น้องค่ะ หนึ่งกล่องมี 22 หลุมปลูกนะคะ ราคา 1,000 บาทรวมส่งค่ะ เก็บเงินปลายทางนะคะบ่บวกเพิ่มค่ะ พี่น้องคะ สนใจนะคะ พี่น้องคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0812820368 ค่ะ ID Line 0812820368 นะคะ ข่าเกษตรแดงใหญ่พี่น้องคะเน้นการกินนอขายนอนะคะ เน้นการกินหน่อขายหน่อค่ะ พี่น้องคะ ตัวนี้ พี่น้อง4 หนอ10 บาทถ้าปอกแล้วถ้าบ่ทันปอกก็7 หนอ10 บาท บางพื้นที่ก็ขายหนอละบาทนะคะ
โอ้ย มันมาไหนจังหวะกัน
บางพื้นที่ขายหนอละบาทค่ะ
หนึ่งสอง
พี่น้องมันจะผลนะโอ้ย กำลังขึ้นก็มี
หนาวหนาวแต่ว่า
สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ
ของฉันก็มาเสียงเขาว่ามันก็ดังปึง
ช่วงบ่ายค่ะ พี่น้องคะก็เลยเสียงเศร้าแน่เพิ่นว่า จักเศร้าบ่เศร้าแล้วกินข้าวลงใหม่ๆเนาะ โอ้ยงามแห้งพี่น้องเป็นตะออนซ่อนแห้งค่ะ พี่น้องอย่าลืมนะคะสั่งข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียอย่าลืมสั่งกับสวนข่านาเยียนะคะ พี่น้องคะสวนสอท่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องคะ 0812820368 ค่ะ ID Line 0812820368 นะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนะคะ ทางสวนเน้นคุณภาพมากด้วยปริมาณค่ะพี่น้องคะ นะคะ สามารถสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ ทางสวนจัดส่งทุกวันค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้จัดส่งทุกมื้อค่ะ แดดโพดพี่น้อง มันจะแดดกะแดด ในหนึ่งกล่องก็จะมี 22 หลุมปลูกนะคะ พี่น้องคะ ราคา 1,000 บาทค่ะ ทางสวนแถมเสื้อ สวนข่านาเยียหนึ่งโตค่ะ พี่น้องคะ แถมเสื้อหนึ่งตัวค่ะ ไปใส่เฮ็ดงานนะคะ เป็นเสื้อทำงานค่ะ อุ๊ย อุ๊ย เมื่อคืนพี่น้องคะ ลมเฮ็ด บางทีล่ะ ลมเฮ็ดหักเบิด ตาออนซอนค่ะ พี่น้องคะ สิได้เอาไปปลูกเอง มีแต่ป่าข่านะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมค่ะ พี่น้องคะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้จะเน้นการกินหน่อขายหน่อนะคะ สำหรับข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียค่ะ พี่น้องคะ ระยะห่างค่ะ พี่น้องในการปลูกค่ะ เม็ดคูณเม็ดนะคะ เม็ดคูณเม็ด หรือว่าแล้วแต่ความเหมาะสมของเจ้าของสวนนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ ขออนุญาตจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ